สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่นมชีวิตเรียบง่าย เช้านี้แม่นมก็พร้อมจะมาถวายข้าวพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เช่นเคยนะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ช่วยปกปักคุ้มภัยที่แอดเคารพและนับถือมาตลอดนะคะ บูชาไว้ตลอดนะคะ รวมทั้งถึงบรรพบุรุษทุกท่าน ทุกผู้ผู้งามต้นตระกูลของแอดทั้งหลายต้นตระกูลนะคะ แอดก็ระลึกถึงใบหน้าของญาติญาติพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนที่ล่วงลับไปแล้วนะ แอดก็จะถวายตรงนี้นะ แผ่บุญแผ่กุศลนะคะ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ แล้วก็โปรดได้มาดูแลลูกเต้าเหล่าหลานให้อยู่เย็นเป็นสุขนะ ถ้าแอดทำอะไรไปด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ก็ขอให้อโหสิทั้งหมดทั้งมวลนะคะ บรรพบุรุษของแอดทุกท่านทุกคนนะคะ ก็มารวมจุดตรงนี้ แอดระลึกถึงต้นตระกูลทุกต้นตระกูลที่มีแอดได้วันนี้ทุกวันนี้นะ แอดก็ระลึกถึงนะ แอดจะทำตรงนี้ แอดทำกลางบ้าน ทำในจุดในกลางบ้าน ในบ้านเราเองนะ ถวายพระพุทธพระธรรมนะ ก็มีน้ำมีผลไม้เท่าที่ทำได้แค่นั้นเองนะ ไม่ได้ไปวิ่งหาอะไร ก็ถ้าเราทำด้วยใจเนาะ บุญถ้าเราทำด้วยใจเขาก็ได้รับผลบุญผลกุศลตรงนี้ของเรานะ เขาก็ได้รับเต็มๆนะพวกท่านคะนะ ถ้าเราถวายไปมันก็เป็นข้าวทิพย์น้ำทิพย์เสื่อสาดอาสนันจะ ถ้าเป็นน้ำก็เป็นเปรียบเสมือนแม่น้ำคงคานะ ใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดประมาณเนี้ยเนาะ ก็ขอให้บุญกุศลตรงนี้ที่แอดตั้งใจทำให้บรรลุจนถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย พระบิดามารดา ครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะ ที่แอดเคารพนบน้อมมาตลอดนะคะ ก็เช่นพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แอดเอามาไว้บูชา แล้วก็อาราธนาเอาไว้ในบ้านด้วยนะคะ เรารวมทั้งศาลตาศาลยายทุกท่านทุกคนให้มารวมจุดตรงนี้นะ แอดจะทำอย่างนี้นะคะ เอาที่ฤกษ์สะดวกและเวลาที่สบายสบายแท้เท่านั้นนะ ที่แอดจะทำตรงนี้นะ ก็เอามาฝากทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ทุกท่านทุกคน ใครเข้ามาแล้วก็แวะกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะ รับบุญกุศลตรงนี้ไปเต็มๆนะ ขอให้ครอบครัวของทุกท่านทุกคน FC และพี่ๆเพื่อนๆลูกหลานที่แวะมาเยี่ยมชม ก็ขอให้มีสุขภาพ ไม่เจ็บไม่จน ใครที่เจ็บที่จนก็ขอให้หายไวๆนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนทุกท่านทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองเป็นอันดับต้นๆนะคะ แล้วก็เดินทางไปไหนก็อย่าลืมนะคะ พกร่มด้วยนะคะ ใช้รถใช้ถนนก็ระมัดระวังกันด้วยนะ ขึ้นรถลงเรือขึ้นเหนือลงใต้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนพึงระลึกถึง พระคุณพระบิดามารดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยปกปักคุ้มครองของเราเนาะ ถ้าท่านมาตรงนี้ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางขึ้นเรือ ขึ้นรถขึ้นเรือ หรือเดินทางบนถนน ใช้บนถนน ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกหลักตารางกิโลเมตรเนาะ ไม่ว่าท่านจะไปตรงไหนก็พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ใครมีงานทำก็ขอให้มีเจ้านายรักเจ้านายหลงนะคะ แล้วเงินทองก็เพิ่มพูนทวีคูณนะคะ สุขภาพดีชีวิตเราก็ไปต่อแค่นั้นเองนะ ขอให้มีหน้าที่การงานที่รุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ อัปเดตแล้วก็รุ่งเรืองไปตลอดก้าวขั้นบันไดไปนะคะ ขอให้เจ้านายเมตตาเอ็นดูสงสารเนาะ ไปตรงไหนก็ขอให้มีแต่กัลยาณมิตรที่ดีนะ เอื้ออาทรซึ่งกันและกัน ให้เราอบอ้อมอารีซึ่งกันและกันนะ อย่าได้มีอะไรมากั้นขวางกับพวกเราเนาะ มิตรภาพที่ดีๆของเราก็จะเกิดขึ้นตรงนี้นะคะ แอดก็มาฝากไว้ในละคลิปนี้ก็ทำบุญค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ เอามาทำบุญเพื่อบรรพบุรุษของเราที่เราได้เคารพบูชาไว้ตลอดเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบูชาไว้นะคะ มาว่าพระบิดามารดาของเรา พ่อแม่ของเรา ญาติกานะ สายเลือดบรรพบุรุษของเราทุกผู้ทุกนามนะคะ ได้โปรดอโหสิกรรมซึ่งกันและกันด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ แอดก็เอามาถวายตรงนี้ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่แอดได้เอ่ยปากไปด้วยความตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี ได้โปรดอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดเวรหมดกรรม อโหสิกรรมตรงนี้ ให้อย่าได้ถือโทษโกรธกันเลยนะ ได้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน อย่าได้ติดตามไปภพใดชาติใดหรือชาติหน้านะคะ คลิปนี้แอดก็ไม่มีอะไรเอามาฝากทุกท่านทุกคนนะ ขอให้ทุกท่านทุกคนดูแลสุขภาพด้วยเด้อ เดินทางในช่วงนี้ก็ระมัดระวังนะ เป็นห่วงที่สุดก็คือการเดินทางเนาะ สุขสวัสดีนะคะ ทุกท่านทุกคน ฝากกดไลค์ กดไฟ กดติดตาม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากไว้แค่นี้นะคะ และเราเจอกัน EP หน้านะคะ แล้วเราก็จะมาพูดมาคุยเอาสิ่งดีๆมาแบ่งปันกันแค่นี้นะคะ เอาบุญมาฝากทุกท่านทุกคน ขอให้ทุกท่านทุกคนอนุโมทนาสาธุเอาไปนะคะ ทุกท่านค่ะ ขอให้บุญกุศลที่ทำมาอุดหนุนค้ำจุนพี่ๆเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ ที่มาอยู่ด้วยกันตรงนี้ รู้รักสามัคคีเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เราจะจับไม้จับมือเดินไปสู่เป้าหมายด้วยกันนะคะ สุขสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย